สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมบ้านทาวน์โฮมนะคะที่โครงการพลีโน่พหลโยธินวัชรพลค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่แขวงคลองถนนค่ะ เขตสายไหมจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ การเดินทางมายังโครงการค่ะ ก็สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนรามอินทราและวัชรพลนะคะ สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางมากๆค่ะ บริเวณด้านนอกโครงการค่ะ ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทราค่ะ บิ๊กซีสะพานใหม่ ตลาดอเงิน ตลาดยิ่งเจริญค่ะ และยังมีร้านสะดวกซื้อเรียกว่าครบครันเลยนะคะ จากหน้าโครงการเนี่ยไปประมาณแค่ 40 เมตรเท่านั้นค่ะสำหรับภายในบริเวณโครงการค่ะ เขามีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ.กล้อง CCTV เข้าออกนะคะผ่านระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ และยังมีพื้นที่สีเขียวค่ะ เรียกว่าบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ มีสวนหย่อมคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและฟิตเนสค่ะ ไว้บริการสำหรับลูกบ้านทุกๆท่านด้วยค่ะ บริเวณด้านนอกนะอยู่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ 111/192 ค่ะ มีขนาดพื้นที่ 18 ตารางวาค่ะสำหรับบ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ จอดรถได้ 1 คันนะคะเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ จะเป็นห้องโถงค่ะ โซนแรกคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะคะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆ หรือว่าโซฟาเบดได้แบบสบายค่ะ เพิ่มนะคะโต๊ะวางทีวีนะคะ หรือจะเป็นตู้โชว์ของนะคะ และก็สามารถที่จะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ได้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะโซนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตั้งโต๊ะไว้สำหรับรับประทานอาหารได้ค่ะเนี่ย4ท่าน 6 ท่านได้แบบสบายๆค่ะบริเวณทางด้านนะคะในนะคะของตัวบ้านค่ะเขามีการ built-in ครัวไว้แล้วบางส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบในเรื่องของการทำอาหารค่ะ เพิ่มเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สามารถที่จะทำอาหารได้เลย มีทั้งนะคะที่ดูดควันค่ะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วค่ะตู้แขวนนะคะไว้เก็บของค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ก็เพิ่มเติมได้ในแบบที่คุณผู้ชมชื่นชอบเลยนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ สามารถที่จะเปิดออกไปด้านนอกนะคะ เรามีการต่อเติมพื้นและก็หลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนอกเนี่ยจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ หรือว่าตากผ้าก็ได้ หรือสำหรับท่านไหนที่ชอบทำครัวหรือว่าอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ จะเป็นอีกหนึ่งจุดในการทำครัวไทยก็ได้เช่นกันค่ะ บริเวณชั้น 1 ค่ะ มี 1 ห้องนะคะ สามารถใช้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ หรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่จะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นห้องทำงาน เพิ่มเติมในเรื่องของโต๊ะทำงานค่ะ มีหน้าต่างบานสไลด์เปิดรับลมระบายอากาศ ชมวิวด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำนะคะได้ แล้วก็สุขภัณฑ์แบบครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ ตามมาเลย ห้องแรกค่ะกับห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันค่ะ จะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะทำเป็น 1 มุมทำงานก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะเขามีความพิเศษก็คือมีประตูนะคะ กระจกบานสไลด์ เปิดไปยังระเบียงด้านนอกนะคะ จะได้ช่วยรับลมระบายอากาศแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ความพิเศษนะคะของห้องนี้ก็คือมีหน้าต่างนะคะ บานใหญ่ค่ะ ที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติด้านนอกช่วยประหยัดไฟได้ด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน มีขนาดพอๆกันนะคะ 2 ห้องนี้ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกในบ้านก็ดีค่ะ หรือว่าจะเลือก 1 ห้องนะคะ ไว้สำหรับเป็นห้องทำงาน ห้องพัก หรือสำหรับบ้านไหนที่มีสมาชิกไม่เยอะค่ะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นห้อง walk-in closet นะคะ ไว้เก็บเสื้อผ้าของสาวๆ ก็เรียกว่าดีเลยทีเดียวค่ะ บริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำค่ะ ไว้ใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครัน
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพลีโน่ พหลโยธิน วัชรพล เริ่มต้นบนถนนพหลโยธิน 54/1 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพิ่มสิน ขับต่อไปอีก 1.6 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่อยากได้บ้านสวยๆในโครงการพลีโน่พหลโยธินวัชรพลหลังนี้แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะคะได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีพนักงานฝ่ายขายที่จะให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวและบ้านทาวน์โฮมค่ะในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดอีกหลายๆที่เลยนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ